เราจะย่อไปที่ M5
นี่นี่จะเทชนข่าวใช่ไหมคะ
ใช่ครับ วิธีเทรดชนข่าวเลย
เอา
อ่ะชนข่าว
เทคนิคเทรดชนข่าว
เราจะย่อไปที่ M5
เราจะย่อ
หาสวิงล่าสุดครับ
time frame ห้า
หาสวิงล่าสุด หาสวิงล่าสุด
ข้างล่าง
เห็นไหมกรอบนี้ ตั้ง buy stop <laughs> sell stop
โอเคครับ
แล้วก็
อืม
TP ตามยอดเลยครับ
ตามยอดอืม
หาสวิงก่อนใช่ไหม
หาสวิงล่าสุดก่อนสวิงที่แคบที่สุดใกล้ที่สุดก่อนข่าวออก
เอาไม่ใช่สวิงนู้นเหรอครับ
5 นาที ใช้ตัวนี้เลยครับ
แคบสุดใกล้สุด
แคบสุดใกล้สุด
แคบสุด
ใช้ตัวนี้เลย
แคบสุดแล้วก็อะไรนะอาจารย์
อ่ะแล้วทำไมไม่
ใช้ตัวนี้ก็ได้
อ่ากำลังจะถามว่าทำไมไม่ใช้
ใช้ตัวนี้ก็ได้ใช้ตัวนี้ก็ได้ แล้วแต่
โอเค
หาสวิง
แต่ว่าตัวเนี้ยมันจะมันจะระยะมันจะน้อย
มันมันเล็กน้อยไป
มันจะโดนสะบัด
อ่า
เออให้เราใช้
อืม
ก็ใหญ่ใหญ่ขึ้นมานิดนึง
ตัว
หาสวิงแคบสุดแล้วอะไรอีกนะ
ให้ตั้ง buy stop sell stop
buy stop
buy stop ข้างบน
sell stop ข้างล่าง
อ่า ให้ตั้ง
TP ก็คือยอด ยอดตามระยะวิ่ง
buy stop
อืม
อ่ะระยะวิ่งวิ่งแบบไหน
TP จัดไปตามใจฉัน
ระยะวิ่งวิ่งแบบไหน ระยะวิ่งไหนเอ่ยหาก่อน
แต่ข่าวมันชอบสวิงวิ่งไปวิ่งมานะครับอาจารย์
มันจะมีข่าว มันจะมี
มันจะอย่างนี้เลย
นี่
มันจะตัดทั้ง sell stop และ buy stop
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งมันจะมีไอ้ที่ระยะวิ่งของมันอยู่ หาก่อน
เราก็จะโดน
โอ้ เทคนิคเยอะมากเลยอาจารย์
จะโดน SL stop
ก็สามร้อยกว่าสไลด์อะผมเขียนเอง
เอาอันอันนี้อาจารย์ส่งให้พวกเราด้วยเหรอคะ
ส่งครับในคลาสมีอยู่
อันนี้อาจารย์คิดเองทำเองหมดเลยเหรอ
ใช่ครับ เก็บสถิติเอง
โอ้โหต้องเป็นคนละเอียดนะเนี่ยอาจารย์
นี่ครับระยะวิ่งแต่ละข่าว
เดี๋ยวนะ
อันนี้คือจุดนะ
ถ่ายมั้งอาจารย์บอกว่าให้สไลด์เนี่ย
เมื่อกี้ที่บอกตั้ง sell stop buy stop ไม่มี SL ใช่ไหมคะ
เออถ่ายไปก่อน
ไม่มีครับ ไม่มี
ให้มัน TP อย่างเดียว
ใช่ครับ ส่วนใหญ่มันจะกระชากไปแล้วก็ TP ตามพอยพวกนี้แหละ หรือถ้าเอา safe safe ตีกราฟระยะส่งเท่าไหร่ อันนั้นคือชัวร์สุด
ชัวร์สุด
อืมใช่
อันนั้นคือชัวร์สุด
ไม่มั่วนิ่ม
เออ แต่อันเนี้ยคือระยะ
ตีกลับตีกลับ
ระยะสถิติที่เก็บมาว่า ปีเนี้ยอันอันนี้ของสามปีก่อนนะ มันจะเปลี่ยนทุกๆสามปี พวกนี้จะเปลี่ยนทุกๆสามปี
เอาอันนี้อันนี้ของสามปีก่อน
ใช่ครับของสามปีก่อนระยะวิ่งประมาณนี้
เอาแล้วตอนนี้ล่ะอาจารย์ตอนนี้
ไม่ก็จากสามปีอะจากเนี้ยย้อนไปสามปีอะอันนี้คือระยะของเขา
โอ้ยังไปสามปี แต่ว่าอนาคตเนี่ยเรายังไม่รู้หรือว่ามันต้องมานั่งปรับใหม่คะ
มันจะมากกว่านี้เรื่อยๆครับ มันจะเพิ่มเรื่อย จากปกติเมื่อก่อนระยะวิ่งมันจะมันจะวิ่งไม่โหดเท่านี้หลังๆมาระยะวิ่งมันจะโหด
ระยะวิ่งนับไส้บนไส้ล่างเลย
ใช่ครับ
อ๋อมันจะวิ่งประมาณหนึ่งพันถึงสองพันงี้เหรอคะอาจารย์
ใช่ครับ ถ้าเป็น Non-Farm วิ่งสองพันถึงห้าพันจุด
แต่บางทีหลังๆมันฟาร์มก็วิ่งไม่ค่อยแรง
สมมติว่านับไส้บนไส้ล่างแล้วยังวิ่งได้แค่พันหนึ่งแสดงว่าเดี๋ยวจะลากขึ้นหรือลงอีกพันหนึ่ง
ใช่ครับ
เมื่อกี้ที่บอก
แล้วถ้าแล้วถ้าสมมติครบไปแล้วล่ะอาจารย์เช่น
ครบไปแล้วคือ
เช่นสมมติข่าวออกข่าว
ถ้าครบเวลาปุ๊บก็หนีเลย
ข้อสาร
เล่นตามนู้นเลย อันเนี้ยพอยพวกเนี้ย
แค่พอข้าว
พอยพวกเนี้ยเล่นตรงนี้
เล่นตอนข่าว
เล่นตอนข่าว
อาจารย์คะตัวเลขอะมาจากเพจเหรอคะ
ตัวเลขไหนครับ
ตัวเลข ตัวเลขข่าวที่มันจะออกไอ
ใช่ อันนี้มาจาก Forex Factory
อีกทีนะคะเมื่อกี้ที่บอกกลยุทธ์ก่อนข่าวออกกี่นาทีนะคะ
ก่อนข่าวออก
ถ้าก่อน ถ้าไม่ไม่ไม่ไอ้ตรงนี้ค่ะที่บอกว่าก่อนตอนเอ่อที่เราใช้ M5
ตั้งก่อน 5 นาทีครับ ตั้ง
เท่ากับยี่สิบยี่สิบห้าให้มา
ตั้งก่อน ตั้งก่อนข่าวออก 5 นาที
ตอนยี่สิบยี่สิบห้าให้มาดูว่าเราจะ buy stop sell stop ใน
สองทุ่มสิบห้าตั้งเลย
สองทุ่มสิบห้าสิบห้านาที
เวลาเวลาเราสองทุ่มสิบห้าตั้งเลยครับ ดู M5 ตั้งเลย
จานข่าว speak ไม่มีตัวเลขให้คาดการณ์
ไม่มีตัวเลขพันห้าร้อยจุด ถ้า speak นะ ไม่มีตัวเลขใส่พันห้านี่ไง FOMC
ก็คือเอามาใช้ตัวที่ที่อาจารย์บอกได้เลยไหม
นี่ไง FOMC
โอเคก็คือตัวนับสวิงล่าสุดของ M5 อย่างนั้นดีกว่า
ใช่ M5
ให้ buy stop
นี่ครับ คือ FOMC วิ่งอยู่พันถึงสามพันจุด
ให้ตั้ง buy stop โอ้เราจะตั้งทั้งสองอันเลยเหรออาจารย์ตั้งพร้อมกันเลยเหรอคะที่บอกแล้วที่ว่าจะตั้งไอ้ไอ้ตัวไม้ไหนมากกว่าเลยหรือว่าต้องตั้งเท่ากัน
ปกติตั้งเท่ากัน
อ๋อมันไม่วิ่งขึ้นเราก็กินได้ทั้งสองหน้าอย่างนี้เหรอคะ
ใช่
อ่ะแล้ว TP อะไรต้องตั้งด้วยไหม
ตั้ง
TP
SL
ตั้งครับ
TP ก็ต้องตั้ง SL ก็ต้องตั้ง
SL
ไม่ต้อง
ไม่ต้อง
เมื่อกี้ที่บอก
มัน hedging ในตัวอยู่แล้ว
มัน hedging ในตัวอยู่แล้ว
อ๋อแล้วเปิดอย่างละไม้เปิดอย่างเมื่อกี้อาจารย์บอกว่าให้เปิดเหมือนเมื่อกี้สองต่อหนึ่งหรือว่าสามต่อหนึ่งอะไรเงี้ยใช่ไหม
มันจะเป็นอย่างนี้ เวลาเทรดข่าว ที่กระดาน กระดานไม่พอ มันจะเป็นอย่างนี้
เปิดไม้เท่ากันเป็น hedging
สมมติกราฟเป็นอย่างนี้ กราฟเป็น sideway ก่อนข่าวออก มันจะเป็น sideway เสมอ
ครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า
เขาตั้งออเดอร์ไว้
ตั้งออเดอร์ แล้วก็อันนี้ TP นี้ TP
โอเค
ครับ
ถ้ามันวิ่งกระชากไปบนปุ๊บ TP
ก็แล้วไปจบ
วิ่งกลับลงมา
เก็บ ถ้ามันลงมาล่างปุ๊บ TP
เก็บ
โอ้ได้ทั้งสอง
เก็บ แต่ว่าถ้าเล่นในคอม มันจะมีคลิกขวา
ครับ
Trailing
Trailing Stop
Trailing stop
ให้เราใส่ทุกออเดอร์ที่เราตั้ง กันเหนียว
จะเริ่ม
เราเรียกวิธีกันเหนียว
อาจารย์ถ้ามันสวิงขึ้นลงคือว่าซวยไป
ไม่ถ้าขึ้นลงปุ๊บ
เก็บไป
ถ้ามันไม่โดน
ถ้ามันไม่ถึง
มันก็โดน trailing
อ๋อ
ถ้ามันวิ่งมันก็วิ่งไปตาม trailing แต่ถ้าว่ามันลงมัน
เออ มันก็วิ่งต่อให้มันไม่ถึง TP อ่ะมันก็จะโดน trailing เรา
มันก็เก็บไปหมดแล้ว
เออลงมา
มันโดน trailing
ลงมาก็โดน
ปุ๊บ มันก็โดน trailing เรา
ลืมลืม
อันนี้คือวิธีกันเหนียว
ใช่ถ้า ถ้าถ้าไม่งั้นมันจะสะบัดขึ้นสะบัดลงลง
งงอยู่นะเนี่ย trailing เนี่ย
ไม่ถึง TP
วิธีกันเหนียว